สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 11 กันค่ะ พี่ๆกำลังรับชมช่องพระบ้านมงคลชีวิต EP ที่ 11 กันนะคะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนของท่านเดินทำเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ได้เลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 5 เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ รายการที่ 6 นะคะ เป็นพระนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ ท่านศรัทธาองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขนะคะ ไม่ควรพลาดไม่ควรปล่อยให้หลุดกันวันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1นะคะ วันนี้ค่ะท่านหมายเลข1นะคะ ขอเปิดด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ วัดบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อเปียกทองนะคะนับได้มาพร้อมกล่องเดิมของท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะ วันนี้นะคะท่านเป็น EP พิเศษนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมในวันนี้ช่องปัญญากันนะคะ ฉลองครบยอดผู้ติดตามถึง 3,000 แล้วนะคะท่าน ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่รับชมช่องปัญญากันมาอย่างยาวนานค่ะ รายการที่ 1 วันนี้นะคะ แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ 400 บาทเท่านั้นนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะท่านราคานี้ไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวนะคะท่าน ให้ทานกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ เหรียญท่านสวยค่ะท่าน เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ หาเหรียญสวยๆที่มาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้ได้ยากแล้วค่ะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ หลวงพ่อดิ่งค่ะ หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ยันอักขระท่านเต็มนะคะท่าน หมายเลข1 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่2นะคะ หมายเลข2รายการนี้เป็นพระพุทโธน้อยนะคะ คุณแม่ชีบุญเรือนค่ะคุณท่าน ในกล่องนี้นะคะ คุณท่านจะได้รับทั้งหมด 3 องค์ด้วยกันค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ วันนี้แบ่งปันให้เลยนะคะ 400 บาทค่ะท่าน 400 บาทนะคะ EP นี้นะคะ ฉลองครบยอดผู้ติดตามครบ 3,000 แล้วนะคะท่าน วันนี้แบ่งปันให้พิเศษเลยนะคะท่านใดไวย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ คุณแม่ชีบุญเรือนตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะ3องค์แบ่งแบบนี้นะคะแบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ แย่งกันให้ทันนะคะท่าน จองกันให้ทันนะคะพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะวันนี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ถุงเงินถุงทองนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ พิเศษเลยนะคะมีเพียงแค่1กล่องเท่านั้นนะคะท่านชุดนี้นะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาของท่านมากันที่รายการที่3นะคะรายการที่3รายการนี้น้องท่านเป็นหมากทุยนะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะวันนี้ขอแบ่งปันให้กับคุณท่าน4ลูกด้วยกันเลยนะคะหมากทุยนะคะท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ4ลูกแบบนี้เลยนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ นี่ค่ะ หมากทุย4ลูกวันนี้นะคะท่านใดศรัทธานะคะขอแบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นค่ะ350 บาทได้ถึง4ลูกด้วยกันนะคะท่านแบ่งปันให้คู่เลยนะคะ350 บาทได้ถึง4ลูกเลยนะท่านเป็นหมากทุยของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออภัยด้วยนะท่านถัดมาค่ะมาที่รายการที่4ค่ะ หมายเลข4วันนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะท่านเป็นเหรียญลงยาสีน้ำเงินนะคะท่านดูลายเส้นนะคะดวงตาจมูกนะคะลายเส้นท่านคมชัดค่ะมาพร้อมเลี่ยมค่ะขอแบ่งปันที่400 บาทนะคะ400 บาทเท่านั้นค่ะท่านวันนี้ให้ไวให้ทันกันนะคะ วันนี้หนูอาจจะไปไวนะท่านตามกันให้ทันนะคะท่านใดสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ มีเงินล้นหลามนะคะวาสนาดีนะคะ400 บาทเท่านั้นนะคะพร้อมเลี่ยมค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5รายการนี้เป็นเหรียญพระครูวิริยกิติหรือเหรียญหลวงปู่โตะนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบ3ห่วงเลยนะคะวันนี้แบ่งปันที่400 บาทเท่านั้นค่ะ ขอจบที่400 บาทเท่านั้นนะท่านได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะเหรียญท่านเก่าเดิมค่ะเนื้อทองแดงรมดำนะท่าน เลี่ยมกรอบ3ห่วงแบบนี้เลยนะคะได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมของท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่6ค่ะ หมายเลข6วันนี้นะคะ เป็นพระนาคปกเขานาน7เศียรนะคะ ของหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ครบ8รอบเขาท่าน เหรียญสภาพเก่าเดิมเลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมกรอบภาษาหมูห่วงค่ะ แบ่งปันเลยนะคะที่400บาทค่ะ400บาทนะท่าน EP นี้เฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่7ค่ะ หมายเลข7วันนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเขาท่าน มีคราบทององค์ลงรักปิดทองชัดนะคะ ปิดตาปู่เอี่ยมวัดหนังรายการนี้400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะท่าน เป็นถักเชือกองค์ลงรักปิดทองนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านใดได้ไปนะคะ บูชาได้สวยๆของท่านไม่ต้องนำไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ400บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่8ค่ะ หมายเลข8รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโรปี19นะคะท่าน นี่ค่ะท่านดูแขนนะคะ ดูขานะคะ นิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะ ปิดตาพ่อแก้วเกสาโรพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ400บาทค่ะ วันนี้ให้ไวนะคะท่านให้ทานกันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ EP นี้นะคะฉลองครบผู้ติดตามนะคะท่าน แบ่งปันให้กับคุณท่านเลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ ปี03ค่ะ อายุท่าน82ปีนะคะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ รายการนี้มาพร้อมเลี่ยมรอยองค์กันน้ำนะคะ แบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทนะท่านด้านหลังนะคะ ยันอักขระท่านชัดนะคะ ตามกันให้ทันนะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ400บาทเท่านั้นค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ มวลสารดั้งเดิมนะคะท่านเป็นพระเนื้อผงนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะ ท่านใดกำลังตามหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ ไว้บูชาค่ะท่านองค์นี้นะคะ ได้พระพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ แบ่งปันที่400บาทค่ะ400บาทเท่านั้นเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้ค่ะท่านเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ สุจินโนค่ะท่านวัดดอนแม่ปังนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ท่านเนื้อทองแดงนะคะ เหรียญหลวงปู่แหวนนะคะ นานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะ ท่านใดศรัทธา อยากเก็บศึกษาท่านไม่ควรพลาดนะคะ เหรียญนี้มาพร้อมเลี่ยมค่ะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 12 ค่ะ หมายเลข 12 รายการนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะท่านเป็นพระเนื้อว่านนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทของท่าน 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะท่าน 400 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 13 ค่ะ หมายเลข 13 รายการนี้นะคะ เป็นพระรอดนะคะท่านลำพูนนะคะ องค์นี้เป็นพระรอดนะคะ ท่านใดนะคะ วันนี้ตาไวตาถึงย่อมได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทนะคะ 400 บาทเท่านั้นของท่านรายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 14 ค่ะ หมายเลข 14 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญพระครูคุณากรนะคะ หรือหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าของท่าน รายการนี้นะคะ ได้เหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบให้กับคุณท่านเลยนะคุณท่านไม่ต้องเสียเวลาไปเลี่ยมที่ไหนแล้วนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน จองกันให้ทันนะคะวันนี้นะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 15 ค่ะ หมายเลข 15 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญโชคดีของหลวงพ่อเกษมเขมโกของท่าน องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยมากๆเลยนะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบฝังเพชรเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทของท่าน EP นี้นะคะ คืนกำไรให้กับคุณท่านนะคะ ฉลองครบผู้ติดตามนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นหลังยันหนูนะคะ ท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ เฉพาะ EP นี้ EP เดียวเท่านั้นนะคุณท่านไม่ควรพลาดนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดกันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 16 ค่ะ หมายเลข 16 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะ สุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางนะคะ เป็นปี 18 นะท่าน หน้าเหรียญท่านชัดนะคะ ดวงตาจมูกนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านค่ายสุรศักดิ์มนตรีจัดสร้างนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 17 ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมาพร้อมโคจสีของหลวงพ่อเดิมค่ะท่านเป็นเขี้ยวนะคะแกะสลักเป็นโคจสีค่ะอยู่ในชุดแบบนี้เลยนะคะท่านใดศรัทธาพร้อมรับนะคะวันนี้แบ่งปันที่450บาทค่ะ450บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันทุกท่านรายการนี้นะคะไม่ควรพลาดค่ะ450บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข18น้องท่านขออภัยด้วยนะคะหมายเลข18รายการนี้เป็นชุดนาคปกนะคะ เป็นชุดของหลวงปู่สุขนะคะท่านใบมะขามนะคะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ชุดนี้มีทั้งหมด6องค์ด้วยกันนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะที่450บาทค่ะ450บาทเท่านั้นเลยนะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะ6องค์นะคะพร้อมเลี่ยมค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่19ค่ะ หมายเลข19รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามน้องท่านเป็นเหรียญจับขอบนะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระค่ะแล้วก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะวันนี้หนูเปิดคู่ให้กับคุณท่านเลยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมด2เหรียญค่ะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้นะคะ2เหรียญแบบนี้นะคะวันนี้เปิดคู่ให้ที่ราคา450บาทเท่านั้นค่ะ450บาทได้ถึง2เหรียญเท่านั้นนะคะท่าน ได้ถึง2เหรียญเลยนะคะ ท่านใดได้ไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่านเฉพาะ EP นี้เท่านั้นนะคะเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะ ไม่ควรพลาดนะคะด้านหลังเป็นหลังหนุมานของท่านปี2521นะคะ และด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมค่ะ คู่นี้นะคะเปิดแบ่งปันให้เลยนะคะที่450บาทเท่านั้นนะคะท่าน450บาทนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะคะ เปิดแบ่งปันคู่ให้เช่นกันค่ะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะและเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะคู่นี้แบ่งปันให้เลยนะคะที่450บาทค่ะท่าน450บาทนะคะไม่ควรพลาดนะคะ นี่ค่ะเหรียญพ่อทวดมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะคะและเหรียญพระพุทธชินราชนะคะท่าน แบ่งปันให้กับคุณท่านที่ศรัทธาสนใจวันนี้เลยนะคะ450บาทเท่านั้นค่ะท่าน ได้รับถึง2เหรียญนะคะด้านหลังเป็นพระพรหมปัญโยหรือหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะท่าน หมายเลข 20 วันนี้นะคะ จองให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 21 ค่ะ หมายเลข 21 รายการนี้นะคะ เป็นคุณแม่บุญเรือนค่ะท่าน ชุดกรรมการกรุงเทพนะคะ ชุดนี้จะประกอบไปด้วยเหรียญคุณแม่ชีบุญเรือนนะคะ แล้วก็เป็นล็อกเก็ตค่ะ ขอแบ่งปันที่ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะคะ คุณแม่บุญเรือนโต้งบุญเติมนะคะท่าน เหรียญท่านงดงามเลยนะคะ มาพร้อมล็อกเก็ตคุณแม่บุญเรือนนะคะ ได้รับถึง 2 องค์ที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ วันนี้หนูอาจจะไปไวนะคะท่าน เพราะวันนี้แบ่งปันให้กับท่านเลยนะคะ เอาให้ทันกันนะคะท่าน ด้านหลังล็อกเก็ตจะเป็นดอกพิกุลเงินกับดอกพิกุลทองกันนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันให้ท่านที่ 400 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ 22 ค่ะ หมายเลข 22 วันนี้นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เขาท่าน พิเศษนะคะ ปี 05 ค่ะ วัดจังหวัดปัตตานีนะท่านเป็นเนื้อว่านคุณท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์เลยนะคะ ชุดนี้ท่านใดสนใจนะคะ วันนี้เปิดแบ่งปันที่ 450 บาทค่ะท่าน 450 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เขาท่าน องค์ลงรักปิดทองนะคะ ได้รับถึง 2 องค์ด้วยกันนะคะ 450 บาทเท่านั้นเลยค่ะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาก่อน หรือว่าทักไลน์มาก่อนเป็นคนแรกนะคะ พร้อมปิดการขายให้ค่ะ สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่ 23 ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ วัดสะพานสูงของหลวงปู่เอี่ยมของท่าน พิเศษ 2 องค์คู่นะคะ วันนี้พิเศษให้เลยนะคะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยรายการนี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะ ที่ 450 บาทของท่าน 450 บาทนะคะ ได้รับถึง 2 องค์ด้วยกันนะคะ องค์ลงรักปิดทองงดงามเลยนะคะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ 2 องค์คู่แบบนี้นะคะ พิเศษให้เลยนะคะ 450 บาทนะท่าน จองกันให้ทันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 7153 089-192-7153 เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปอีกทีนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะท่าน ให้สิทธิ์ท่านที่ทักไลน์มาก่อนหรือว่าโทรมาก่อนนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายแบ่งปันพระบ้านพระเก่าเก็บให้เลยนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านอีกนะคะ ท่านใดศรัทธาองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ปิดทันจองทันรายการไหนได้ในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ